ជំរាបសួរលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាអ្នកគ្រូឈ្មោះខេមិសរាការសំទ្វិនជាគ្រូបង្រៀននៃវិទ្យាល័យសង្ឃៈสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนคุณครูชื่อ นางสาวเขมิสราการสมทวินหรือคุณครูแนนนะคะ อสอนนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนสังขะนะคะ สำหรับวันนี้เรามาพบกันในหน่วยที่หกในเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วเราก็ในเรื่องของการเดินทางนี้เราก็แยกย่อยมาเป็นการเดินทางทางบก ทางน้ำทางอากาศนะคะเรื่องแรกที่เราจะมาพบกันในวันนี้ก็คือการเดินทางทางบกนะคะโดยแบ่งออกเป็นสอง สองเรื่องก็คือการเดินทางโดยรถสาธารณะและการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ เรามาดูที่คำศัพท์แรกนะคะเกี่ยวกับการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะหรือรถโดยสารประจำทางนะคะ นักเรียนฟังแล้วก็ออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยได้นะคะมาดูที่คำศัพท์แรกนะคะ ท่ารถโดยสารหรือป้ายรถเมล์นะคะคำนี้ออกเสียงว่า จอมน็อตรถยนต์ ฟังอีกครั้งนะคะ จอมน็อตรถยนต์นะคะอ่ะ นักเรียนพอออกเสียงได้ไหมคะอ่าถ้าได้แล้วนะคะเรามาดูที่คำศัพท์ถัดมานะคะ คำศัพท์ที่สองนะคะคำนี้ อ่าจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ ตั๋ว รถเมล์รถไฟอันนี้ก็ได้หมดนะคะ อ่าบอนจอลัวสมบด อ่าฟังอีกครั้งนะคะ บอนจอลัวสมบดอันนี้คือจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ อ่า นะคะนักเรียนออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ามาดูที่คำศัพท์ถัดมานะคะ คำนี้นะคะตั๋วโดยสารหรือตั๋วรถเมล์นะคะคำนี้ออกเสียงว่าสมบดรถยนต์กรุง ฟังอีกครั้งนะคะสมบดรถยนต์กรุงนะคะ อ่า หลังจากคำนี้ที่นักเรียนออกเสียงได้แล้วเราก็มาที่คำศัพท์ถัดมานะคะ คำนี้ก็คือค่าโดยสารนะคะค่าโดยสาร เราใช้คำว่าดอมไลสมบด ฟังอีกครั้งนะคะดอมไลสมบดนะคะ ดอมไลก็คือ อราคานะคะ มาดูที่คำศัพท์ถัดมานะคะ ผู้โดยสารนะคะผู้โดยสารเราใช้คำว่าเนียดำเนอ ฟังอีกครั้งนะคะ เนียดำเนอนะคะอันนี้คือผู้โดยสารนะคะต่อจากผู้โดยสารเราก็ต้องมี คนขับรถนะคะ คนขับรถพูดว่าเนียเบิกลาน อีกครั้งนะคะเนียเบิกลานนะคะอันนี้คือคำศัพท์เกี่ยวกับ การเดินทางนะคะะเรามาต่อที่คำศัพท์ถัดมานะคะตารางเวลาเดินรถนะคะอันนี้ สำคัญมากนะคะถ้าเราไม่ดูเวลา นะคะอาจจะทำให้เราตกรถได้นะคะคำนี้ พูดว่าเปลเวเลียทเวอร์ดัมเนอร์ อีกครั้งนะคะเปลเวเลียทเวอร์ดัมเนอร์ นะคะอ่าคำนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะคะ สู้ๆนะคะนักเรียนทุกคนอ่ะทีนี้เรามาดูที่คำศัพท์ถัดมานะคะ คำนี้คือเส้นทางเดินรถก่อนที่เราจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องศึกษาเส้นทางเดินรถก่อนใช่ไหมคะอ่ะคำนี้พูดว่า ផ្លូវធ្វើដំណើរ อ่ะฟังอีกครั้งนะคะ ផ្លូវធ្វើដំណើរอันนี้คือเส้นทางเดินรถค่ะไม่ว่าจะไปทางไหนเราก็ต้องศึกษาเส้นทางกันก่อนนะคะ อ่ะมาดูที่คำศัพท์ถัดมานะคะอ่ะบนรถโดยสารประจำทางหรือรถเมล์นะคะเราก็จะเจอคำนี้อยู่แล้วนะคะที่นั่งสำหรับคนพิการนะคะ อ่านะคะคำนี้อ่ายาวนิดนึงนะคะ อ่าฟังไปพร้อมๆกันแล้วก็ค่อยๆออกเสียงไปนะคะคำนี้พูดว่ากอนแลงองกุยสำรับจวนปิกา อีกครั้งนะคะกอนแลงองกุยสำรับจวนปิกาอันนี้คือที่นั่งสำหรับคนพิการนะคะ อ่ะ อ่ะทีนี้ อ่ะเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับสถานีรถไฟนะคะอันนี้คำว่าสถานีรถไฟนะคะพูดว่า สถานีรถเพลิง อีกครั้งนะคะสถานีรถเพลิง มาดูคำศัพท์ต่อจากเกี่ยวกับ สถานีรถไฟนะคะ คำนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ประจำสถานีรถไฟอันนี้เราก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะถ้าไม่มีไม่ได้นะคะเป็นอันตรายนะคะคำนี้พูดว่า บุกเกียลึก ประจำสถานีรถเพลิง อีกครั้งนะคะ บุคลิกประจำสถานีรถเพลิงนะคะ อ่าอันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ ประจำสถานีรถไฟนะคะอ่ะถัดมานะคะเรามาดูคำศัพท์นะคะ คำนี้คำว่าตั๋วรถไฟนะคะคำนี้พูดว่าซอมบอตรถเพลิง อีกครั้งนะคะซอมบอตรถเพลิง อ่ะเราเจอคำว่ารถเพลิงบ่อย แล้วนะคะคำนี้รถเพลิงแปลว่ารถไฟนะคะรถก็คือรถเพลิงก็คือไฟนะคะตรงตัวเลยนะคะ อ่ามาดูนะคะคำศัพท์ถัดมานะคะคำนี้ก็คือชานชาลานะคะ อ่าชานชาลา คำนี้พูดว่าจำน็อตเนี้ยดำเนอ อ่าอีกครั้งนะคะ จำน็อตเนี้ยดำเนอนะคะอันนี้คือชานชาลานะคะ ต่อจากคำว่าชานชาลานะคะต่อไปเราไปดูประโยคเกี่ยวกับการเดินทางทางบกกันนะคะอ่า แล้วก็ให้นักเรียนฝึกพูดกันนะคะมาดูประโยคแรกนะคะ อันนี้อ่าเป็นประโยคเกี่ยวกับ รถเมล์หรือรถประจำทางนะคะคำนี้ ป้ายเขาถามว่าป้ายรถเมล์อยู่ตรงไหนนะคะประโยคนี้พูดว่า จำน็อตรถยนต์กรุงโนแอนา อ่าอีกครั้งนะคะ จำน็อตรถยนต์กรุงโนแอนา นะคะอ่านักเรียนสามารถฝึกพูดตามได้เลยนะคะเรามาดูประโยคที่สองกันนะคะ ประโยคนี้นะคะเขาถามว่า เราจะต้องไปขึ้นรถที่ไหนนะคะ อ่าประโยคนี้พูดว่า เตาเตาเลิงลานโนแอนา อ่าอีกครั้งนะคะ เตาเตาเลิงลานโนแอนานะคะจะต้องไปขึ้นรถที่ไหนนะคะ นะคะถัดมานะคะประโยคถัดมา อ่าเขาถามว่ามีรถเมล์ไปในเมืองไหมนะคะ ประโยคนี้พูดว่าเมียนรถยนต์กรุงเตาตีกรุงเต อ่าอีกครั้งนะคะ เมียนรถยนต์กรุงเตาตีกรุงเตนะคะอันนี้มีรถเมล์ไปในเมืองไหมนะคะเป็นคำถามที่เราต้อง ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะอ่ามาดูประโยคถัดมานะคะ เขาถามว่า อ่าสามารถซื้อตั๋วได้ที่ไหนนะคะประโยคนี้พูดว่าเต้าติ้งซัมบอตโนแอนา อีกครั้งนะคะเต้าติ้งซัมบอตโนแอนานะคะ ซื้อตั๋วได้ที่ไหนนะคะอ่า มาดูประโยคถัดมานะคะ อ่าเขาถามว่าอันนี้ค่าโดยสารในการเดินทางที่เขาจะไปเนี่ยเท่าไหร่นะคะประโยคนี้พูดว่า ดำไลเทวดำเนอปอนมานเด ฟังอีกครั้งนะคะ តម្លៃធ្វើដំណើរប៉ុន្មានដែរนะคะ อันนี้ก็คือค่าโดยสารที่เราจะไปที่จุดหมายของเราปลายทางของเราเท่าไหร่นะคะ อ่ะมาดูประโยคถัดมานะคะ เขาบอกว่า อ่ะเขาถามว่ารถออกกี่โมงนะคะ รถประจำทางคันนี้นะคะ ประโยคนี้พูดว่าឡានចេញនៅម៉ោងប៉ុន្មាន อีกครั้งนะคะ ឡានចេញនៅម៉ោងប៉ុន្មាន อันนี้รถออกกี่โมงนะคะ อ่ามาดู อ่าประโยคถัดมา อันนี้เป็นประโยคเกี่ยวกับอ่า สถานีรถไฟนะคะ อ่าประโยคนี้เขาถามว่าวันนี้มีสถานีรถไฟไหมนะคะ อ่าพูดว่ามดมนี้เมียนสถานีรถเพลิงเต อีกครั้งนะคะมดมนี้เมียนสถานีรถเพลิงเตนะคะ อ่ะเรามาดูคำศัพท์ เกี่ยวกับสถานีรถไฟ คำศัพท์อ่าประโยคต่อมานะคะ อ่าประโยคนี้เขาบอกว่าสถานีต่อไปคือสถานีอะไรนะคะ อ่าคำนี้อ่าประโยคนี้พูดว่าสถานีបន្ទាប់គឺជាស្ថានីយអ្វីដែរ อีกครั้งนะคะ สถานีបន្ទាប់គឺស្ថានីយអ្វីដែរนะคะ สถานีต่อไปคือสถานีอะไรนะคะ อ่าเรามาดูที่อ่าประโยคถัดมานะคะอ่าเขาถามว่า เราจะถึงปลายทางกี่โมงนะคะ พูดว่าเต้าดอลตึดาวโมงปันมาน อีกครั้งนะคะเต้าดอลตึดาวโมงปันมานอันนี้ถึงปลายทางกี่โมงนะคะประโยคนี้ อ่ามาดูประโยคถัดมานะคะ เขาบอกว่าอ่า ฉันตกรถไฟเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ดูเวลานะคะ ลืมดูเวลา ในการเดินทางนะคะ อ่าฉันตกรถไฟนะคะประโยคนี้พูดว่า ขยมโมเหมือนตวนรวดเพลิง อีกครั้งนะคะขยมโมเหมือนตวนรวดเพลิง อ่านักเรียนทุกคนฟังทันไหมคะ อ่า อ่าทีนี้อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับ ในเรื่องการเดินทางทางบกนะคะก็จะมีการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะหรือรถเมล์นะคะแล้วก็รถไฟนะคะ นักเรียนสามารถนำไปฝึก พูดทบทวนได้นะคะ ในสำหรับวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ